ใครอยากกินจุมาเลย เลี้ยงไม่อั้น
ตายบ้านนี้
สวัสดีจ้าพี่พ่อแม่พี่น้องและก็ FC ทุกคนทุกท่านเนาะค่ะที่เข้ามาติดตามชมกดไลค์กดแชร์ มื้อนี้ เจ๊ซวยพลวาดปั้นเขาพี่น้องเอ้ย ปั้นเขาสีเขาลูกหลาน มาตุ้มมาโฮมอันนี้เป็นประเพณีไทยอีสานเผ่าผู้ไทยของเฮาเนาะ
ซอยจุ
ละวานละวานหรือว่าขอแห้งพี่น้องเอ้ย คือว่าถึง
พี่น้องเอ้ยเป็นแล้วจะว่าไม่เป็นละ
หัวด้วยเหรอ
วันนี้ก็ได้เตรียมอาหารท่า
หมอดูอื่นเป็นได้ไม่เป็น
เตรียมอาหารท่าโพเจ๊กะ
อ้าวหนันดาผัวเป็นเยอะ
เอาเนื้อโง่พี่น้องเอ้ยเอาเนื้อโง่มาสู่
แม่เลือกไปว่าในนี้เป็นพี่
เอาเนื้อโง่มาสู้พี่น้อง กินพี่น้องเอ้ย
อันนั้น
กอยขมๆผู้ แล้วก็น้องนินกับจักมะฮุ่งกับตำมะฮุ่งพร้อม มีหลายอันหลายแนวอยู่
เนาะกินจะก้อน
มีผักกับผักแกม นี่กับปลาพอนนี่ก็ หลายคนอยู่เจ๊ติ๋มก็มา เจ๊แต้วก็มา
โอ้ย
นี่ก็บ่าวเอ กินแล้วจะ ลงไปสู่พี่น้องกิน แต่ว่าทารถสีเข้าอยู่ ยังไม่ทันอะไรมา เดี๋ยวอีกสักครู่จังลงไปเบิ่งเขาเจ้าสีเข้ากันเนาะพี่น้อง มาพี่น้องมาปั้นข้าวน้ำกันเด้อปั้นข้าวเจ๊ซวยกับตาสายได้มื้อนี้ โอ้ควันกึบพี่น้องเอ้ยพวก ลูกสีข้าวใหญ่ เดี๋ยวห้อมาลุ้นกันเนาะว่ามันละได้จักซอก ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณหลายหลายๆเนาะค่ะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามา ชมติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจ เข้าคนหลายได้พี่น้องเอ้ยกองบ้ากใหญ่ เบิ่งว่ามันละได้จักสอบพี่น้อง เจ๊ซวยกับตาสายมื้อนี้เพิ่นได้ละวานไทยบ้าน เป็นประเพณีของเผ่าผู้ไทย วิถีชีวิตของชาวไร่ชาวนาพี่น้องเอ้ย ร่วมแรงร่วมใจ ตุ้มโฮม ผู้พับผู้พับ โอ้ยเป็นตะมน อ้าวอ้าวอ้าวลุยลุยบดจำบดจำบด อ้าวโว้ยน้องเติร์ดเก่งครับพ่อ โอ้ยรวมแรงแข่งขันพี่น้องบ้านเฮาพอ ควันกึ๊บพี่น้องเอ้ย โอ้ อ๋อพี่น้องก็ปั้นข้าวก็เสร็จแล้วนะคะเนาะ รวมๆข้าวก็เกือบ200กระสอบพี่น้อง เขาจะใส่กองพ่วงกับกองห้าวภูเขานี่ละ เสียสายเพิ่นน่ะ โอ้ยเก่ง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 ขนาด
ได้จะกระสอบระบุด
140แล้วก็100กอง150
รูปเลยเลย150รูปไหนแม้นว่ากระสอบตูจนเบิดเราจะเอาของป้าน้องละ ได้บ้าแท้
อ๋อเอากล่องที่150กล่องนี้นะก็150กว่าตัวนี้ล่ะนี่ ปั้นแล้วแล้วพี่น้องเขากะ กองพ่วงกะห้าภูเขานี่ละ
ของเขาใหญ่แท้สะดอก
กองเขาใหญ่ใหญ่พี่น้องเอ้ยกองห้าภูเขาโห ได้ไฟฟ้าก็ใช้ไฟ รถไถพี่น้องเอ้ยรถไถสีส้ม รอบสุดท้ายแล้วปั้นข้าวเก่าขี้ล้านขึ้นเซอร์วันนี้พี่น้องปั้นสีโฮมเดียว บ้านสีข้าวพี่น้องเอ้ย เป็นวิถีชีวิต ชนบทวิถีชาวไร่ชาวนาพี่น้องเอ้ย พ่อแม่ร่วมใจเดียวซอยเดียว ละบ้าน ตะเวนไปทั่วหมู่บ้านถ้าเพิ่นมาขอแห้งนี่ค่อยก็ได้ไปพี่น้องเอ้ย ถ้าเพิ่นมาละวาดมาขอแห้งก็ได้ไปซอยเพิ่นสีเขา มีแต่ลูกหลานทั้งเบิดอันนี้กับพี่น้อง คลิปหน้าเขาพอกันเด้อพี่น้องขอขอบคุณหลายๆจ้าสำหรับ พ่อแม่พี่น้อง ทุกคนที่เข้ามาชมติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะเนาะ ขอบคุณหลายๆจ้า